คณะกรรมการที่มานำกันพระอาจารย์ สายัน เลขานุการเจ้าคณะตำบลนาคำลาดข่วย เขตหนึ่ง จันปุเลขานุการ คณะตำบลนาคำลาดข่วยเขตสองเจ้าอาวาสพระนำ โอ้ศาลาล้างบางใหญ่วัดสวัสดิ์ว่าหน่อยๆเป็นเสาใหม่
เสาไม้แดงไม้จิก
ตัวนี้ ก็อยู่ในเขตเดียวกันแต่ว่ามันคนละเดือน เดือนก่อนเห็นมันส่งหัวไปอยู่ทำอะไรเขามา เพราะผมติดงาน
เดินก้อนนั่นเองมันบริบาลเนาะ
แม่นครับ
เดินก้อนนั่นเอง
ฟังฟังนี่
อันนี้ก็แม่นบ่
จะหอดอยู่ครับ
สีหน้าไว้ดีเลย
อ๋อตัวนี้ก็แม่น ประมาณนั้นประมาณการนั้นตารางเมตรให้ได้เด้อ
ไว้ไว้พอบ้านลองคำนวณเบิ่งไว้มันสิได้ตารางเมตร
ตัวนี้มันซ้อมแล้วเนาะ ซ้อมเอง
ครับ
เออตัวนี้ก็แม่น
เออ
เนาะ
แม่นแม่นครับ
ตัวนั้น
ตัวตัวที่เปลี่ยนเอาแผ่นเหลียบมาใส่นี่
อืม ล่มบ่ ล่มตีแล้วจังไหน
ครับ
ปุย่ารับไปแน่ปุย่า
ช่วงเดือน
เออ
เดือนมิถุนาครับ
อ๋อมิถุนามิถุนาอ๋อเดือนมิถุนามันก็อยู่ใน ก็อยู่ในเขตคุ้มครองของคณะสงฆ์ ตัวนี้ มื้อนี้บ่
ครับ
โอ้ลงล่าสุดเลย
ลงมือเสาครับชั้นเสา
ลงมื้อเช้า
สมาร์ทโฟนมันก็โอ้ยต่ำเลยนะ
ก็ พร้อมกับแถวหนึ่งพอดี
ต้องไปตามถ้าไม่ว่าไหนโหด้วยกัน
ตัวนี้ตอนเช้า
แต่ว่ามันโตคือตัวนี้มันคือ มันเป็นยุคต่ำยุคต่ำมันคือคือคือนะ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 
มันจะมีแบบ
สมาร์ทบอร์ด
อีกแบบหนึ่ง
มันคือ
อีกแบบที่มัน บ่ซับน้ำคือแผ่นคือกันแต่ว่าราคามันก็ต่างกันเนี่ย
สมาร์ทบอร์ด
มันคือกันแผ่นแผ่นเดียวกันเนี่ยแต่ว่ามันหัน
ตัวนี้นี่ตัวนี้มันเป็นยิบสอง
เนี่ย
เออแต่สามารถบอร์ดเปียกหน้าผมว่ามันแห้งโตมันขึ้นโต
ตัวนี้เขาตั้งตีโค้งหรือว่ามันเป็นอย่างไรกว่านี้
มัน พอดีอันสร้างเพิ่นว่าตัดบ่บ่ให้มันน่ะนะครับเพิ่น
อืม
ไปหักออกไปข้างนอกเพิ่นเพิ่นบ่ให้มันสโลปไปเลยนะ
อ๋อ มันสลบ
ครับเพิ่นว่ามันอัน มันเอียงไรโหหรือจังไดนี่ล่ะตอนสร้างเพิ่นเฮ็ด
ให้มันเป็นเวอร์ชัน ให้มันเป็นมิตินะ
นี่พ่อบ้านมันเนาะ
ครับผม
เออพ่อบ้าน
ไม่อะไรครับ
เออวัดงามตัวนี่วัดสวาดนี่ อัน ขออนุญาตได้หรือบ่
บอก ไม่ออกคือจัง บ่มีผู้ว่างไป
อืม เออ เจ๊มีอยู่สามหม่อง ของเดือนมิถุนายนำ
ไปทำบุญ
ของเดือนมิถุนาพร้อม ที่มันลงตอนเดือนมิถุนาเขาบ่ได้เข้ามา
อ๋อ
ไปถ่าย
ถ่ายรูป
เออไปถ่าย เอารูปเก่ามาก็ได้
มีครับมีครับ
ตรงไหน
ส่งรูปเก่าให้ผมก็ได้ วัดบ้านสวาดมวนสุดอำเภอศรีเมืองใหม่อยู่นี่บ่ เอ่อต่อกับเขตอำเภอ โพไซ อำเภอโพไซ เป็นบัตรใหม่ ที่พักสงฆ์ แต่ว่ากะ โอ้เฮ็ดศาลาหลังบักใหญ่ศาลาใหม่ เสาใหม่มีแต่ใหม่ดีๆ
มันเศร้า
อันนี้ตั้งแต่เดือนมิถุนามองนี้นำ เจ้าวันนั้นแต่ก่อน ก่อนที่เขาเป็นสมาชิกตัวโมแมน
อืม ทัน
ยาวเลย ยาวจากนี้หนึ่งสองเขาทาสีใหม่มันเบิดหนึ่ง มานี่มานี่
แคนเซิล
พี่ได้หอดพี่ ตัวนี้แม่นเบิดนี่ มันจะประมาณจากตารางเมตรจากจากเมตรตัวนี้ สี่ ห้า ห้าตารางเมตร คูณสอง สิบตารางเมตรมองนี้มองนี้ประมาณสิบตารางเมตร อยู่มองนี่กะ จากตารางเมตรจันปุนี่ โดยคร่าวๆ
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดประมาณแปดครับ
แปดกับสิบเนาะสิบแปดเออประมาณ
สอง
สองตารางเมตร ประมาณยี่สิบตารางเมตร ความเสียหาย นี่ก็สิรายงานเพิ่น
จุดนี้
ตอนนั้นมันโมแมน ตอนนั้นบ่ได้เข้า เออ
เป็นแผ่นยิปซัมเนาะอนาคตมันก็สิลงไปได้
ตอนตอนไปซื้อพวกผมบ่จักว่าแบบใดมันนั่นมันซับน้ำบ่ซับน้ำเนาะ
อืม อืม
เพิ่นว่าไปไปซื้อแผ่นอันนี้ก็พากันไปซื้อเลย
คือมัน มันมันซับความ เสื่อมอยู่เข้าเสื่อม
ครับนั่นเลย ใช่บ่เป็นหยังเนาะแต่ว่านี้ถือว่าดีเด่นของมัน ของมันยังบอก
เนาะ
น้องห่าง หกหกแสนกว่า โยนเมื่อไหร่
อืม
ทุกอันอันนั้นโค้งมันนี้ถือว่า ใช่
สำรวจความเสียหายเบื้องต้น ก็เสียหายไป เพิ่นซ่อมแล้วก็มีมันลงสองเทื่อ
ต้องให้อาจารย์สายัน
ตั้งแต่เดือนมิถุนา เดือนหนึ่งก็มาเดือนเมื่อวานมื้อนี้เทื่อหนึ่ง ช่วง วันนี้ก็ลงเมื่อเช้า เพราะแผ่นอันนี้มัน เอ่อ น้ำมันหัวลงมาแน่ มันก็เลยอยู่ลมพัดแน่
ตัวสลากตัวนี้เป็นปีสามปีห้า
อืม
ปีห้าห้าแต่ว่าตัวนี้
ตัวนี้ก็เป็นแผ่น ฝนก็ตก ตกกันไหนมา
อะไรครับตัวใหม่บ่ที่ตัว
ก็ได้มา วัดเพิ่นกะมีกุฏิวิหารเป็นระเบียบเรียบร้อย อ่าสวยงาม อ่าสมควร อ่าสะอาดสะอ้าง อาดดี
ว่ามีความ กุฏิวิหารนี่
ทุกอย่าง มีแต่โบสถ์
ตั้งคอย ตั้งอ่านเรียนต่อเขาบอกกอ ผมว่าได้เขาเนี่ย
มันยุ่งมันยุ่งเกือบเบิร์ดครับ หันบอเขามาเนี่ยยุ่งเบิร์ดเลยเขาเอาไปเบิร์ดเลย
อ่า
เออ